ยสงสัยไหมว่าทำไมคุณไปดูจากเหล็ก 8CR 13 MOV ที่มันเป็นเหล็กจีนแบบเบเบไออย่างเงี้ยเนี่ย 8CR 13 MOV นะครับ มาโม้อีกรอบนะนี่ 8CR 13 MOV เป็นเหล็กเขาเรียก budget steel กลุ่มล่างๆนึกภาพออกไหมกลุ่มล่างตัดตรงกลางคือ VG10 นี่คือล่างๆมันมีล่างกว่านี้ด้วยนะอันนี้ล่าง ล่างกลางล่างมันมีล่างกว่านี้เช่น 440A 440B มีนะเว้ย 440B พวกนั้นก็จะเป็นพวกมีดอเมริกาที่เน้นโรงงานจีนทำมาในราคาไม่แพง อาจจะเป็นเกรดนั้นจะใช้ 440A 440B ไม่ใช่ 440C ด้วยนะ มันจะล่างกว่า 440C แต่ว่า ส่วนผสมพื้นฐานมันพอๆกัน 0C ที่ปรุงสูตรแล้วไม่สุดอ่ะมันก็คือ 0B และ 440A ลักษณะเหมือนเขย่าลูกส้มอ่ะเขย่าลูกส้มแล้วมันจะมีส้มตกลงมาเต็มไปหมดเลยอ่ะไอ้ส้มเกรด A ก็ 440C ไอ้ส้มเกรด B ก็ 440B ไอ้ส้มเกรดเล็กคละ ก็ 440A ไอ้ส้มต้นเดียวกันนี่แหละเข้าใจยัง ปัญหาต่อมาครับ 8CR 13 ทำไมมันมีแบบเฮ้ยมันมี วันเดียมันก็มีนะ นิกเกิล มันก็มีนะ ซิลิคอนมันก็มีนะ ตัวของ ทังสเตนมันก็มีนะโคบอลต์มันก็มีนะ 8CR 14เนี่ย ทำไมมันมีไอ้แร่ธาตุที่มันดูแบบในมีด top ๆมันมีวะทำไมไอ้พวก 8CR 13 8CR 14 บางทีมันก็มีเจือๆมาด้วยวะ ที่มันถูกเพราะทำเยอะ ที่มันถูกเพราะทำเยอะและที่มันทำเยอะไม่ได้ควบคุมอะไรมากมาย นึกภาพออกไหมฮะ เหมือนอารมณ์เหมือนข้าวกล่องร้านสะดวกซื้อ ที่เขาปั๊มกันมาทีเป็นร้อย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 แสนแสนร้อยร้อยแสนแสนจานเลย <laughs> เขาปั๊มมาอย่างนั้นอ่ะเขาก็ใส่สูตรไปแต่เขาไม่ได้ควบคุมสูงไงพอเขามันไม่ได้ควบคุมสูงมันก็เหมือนอาหาร โรงเจอ่ะผัดรวมมาเยอะๆทำทีเยอะๆต้นทุนลดได้จริง คุณภาพก็โอเคนะ ไม่ได้ควบคุมอะไรมากได้อะไรมาก็โยนไปอ่ะ นั่นก็คือการผลิตให้มันได้คุณภาพระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบระดับ มิชลินสตาร์บิสโตนตาอะไรไม่ใช่นะมันก็แค่ทำให้มันเยอะฐานกว้างแล้วมันก็มีธาตุตัวนั่นธาตุตัวนี้มั่งซึ่งช่วงของ QC ถ้ามันทำเยอะมันจะฐาน QC ให้มันกว้างเลยเท่าไหร่ก็เอามาเถอะทำไม่ทันแล้วกัน ตอนนั้นเองมันก็เลยเอ๊ะทำไมมันมีส่วนผสมอย่างอื่นที่มันดูในพวกเหล็กแพงๆมันมีด้วยวะอะไรเงี้ยแล้วมันก็ผลิตอย่างเงี้ยมันทำได้ง่าย นะครับมันทำได้ง่ายมันใส่อะไรก็ใส่ไว้อะ มันอยู่ในเหล็กที่มันไม่แพงมากพอมันไม่แพงมากลูกค้าคาดหวังไหม เขาไม่คาดหวังก็ใส่ตัวเลขการตลาดเข้าไปหน่อยอ่ะแล้วก็เวลานำเสนอก็ดีนะมันมีทังสเตนนะอันนี้พัฒนาจาก 8 cr13mov นะเราเติมทังสเตนเข้าไป กี่เปอร์เซ็นต์วะ เราเติมทังสเตนเข้าไป 3% นะในนี้มีโคบอลต์อีก 2.5 นะ เราใส่วันนี้เนี่ย ไม่มีทุกอย่าง แต่ก็ไม่ได้ควบคุมพิเศษไงพอมันไม่ได้ควบคุมพิเศษรสชาติมันก็อาจจะไม่พิเศษ ถูกไหมฮะ เหมือนทำกับข้าวเลยที่ผมบอกอะถ้าคุณเลือกวัตถุดิบที่พิเศษกุ้งเหมือนกันเลยแต่นี่แม่งกุ้งตัวใหญ่กว่ากุ้งแห้งนิดโอ้โหนี่กุ้งแม่น้ำตัวเบ้อเริ่มเลยเว้ย กุ้งเหมือนกันนะเวลาเขียนก็กุ้งอะผัดไทยกุ้งสดกุ้งสดเหมือนกันแต่ไอ้เหี้ยนี่กุ้งตัวนิดเดียวหรือเป็นในเนี่ยกุ้งจิกโก้ไหมที่เขาตามไอ้หมูกระทะโอ้โหเหมือนตัวใหญ่นะกุ้งจิกโก้อะ ตัวใหญ่นะแต่เนื้อมันนิดเดียวเขาเรียกกุ้งจิกโก้ดูไกลๆเลยเหมือนกุ้งก้ามคามเลยเว้ย <laughs> ไม่ใช่กุ้งจิกโก้ <laughs> ตัวหัวใหญ่หัวใหญ่ตัวเล็กถูก เอ้ยกุ้งแม่น้ำมันตึมไอ้นั่นแพงนะโล 600-700 อ่ะว่าไปนะ3 4 5ตัวโลนะว่าไปเห็นไหมกุ้งเหมือนกันแต่มันคนละไซส์นั่นแหละมันก็คล้ายๆกับไอ้พวกนี้แหละ นะครับอ่ะวันนี้ก็ได้มา2เรื่องนะ ลากยาวมา37นาทีเลยคราวหน้าน่าจะมีน้ำมาจิบบ้างก็ใครสนใจสงสัยมีคำถามก็ถามเข้ามาได้ใครพูดคุยทักทายอะไรกันก็ หรือมีอะไรข้อสงสัยอะไรผมตอบได้ผมก็จะมาตอบให้ในมุมมองของผมก็แล้วกันนะครับถ้ายังไงสนใจก็แวะเข้าไปดูในเว็บไซต์แล้วกันแล้วก็มาบอกว่าอันนี้ของเข้าใหม่แล้ว <laughs> สวัสดีครับ